สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ดูกรตัวถ่างประตูของรถตู้หัวจรวดครับเพื่อนๆ ก็เป็นผลงานใหม่อีกแล้วครับ ก็พยคิดค้นพัฒนา สร้างสรรค์ผลงานให้ ดีขึ้น อย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างชุดตัวนี้ตัวถ่างประตูนะครับ เป็นทั้งชิ้นนะครับอืมเป็นเหล็กทั้งชิ้นคือชิ้นนี้เป็นสร้างสร้างขึ้นมาใหม่เป็นบานพับตัวนี้ แล้วก็ชุดคิดก็จะประกอบกับตัวนี้ แล้วก็ใช้ ลูกปืนเลื่อนตัวเดิม เต้ารับลูกปืนเลื่อนตัวเดิม ชุดนี้เปิดปิดประตูปุ๊บดีมากเลยครับ เปิดปิดง่ายมากนะครับ เป็นงาน สำเร็จรูปเลย แล้วก็ พัฒนาปรับปรุงจน เป็น แนวชุดคิดที่ เพื่อนๆสามารถซื้อไปติดตั้งได้นะครับ ติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ ก็งานก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับ มีชิ้นนี้แล้วก็ถอดเอาตัวเก่า ตัว ชิ้นนี้เจียที่ออกแล้วตีสลักออกนะครับ เอาแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน นะฮะแล้วก็ใช้การได้เลย นะครับ ตัวนี้ เปิดปิดประตูง่ายมากครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมที่ ตัวชิ้นงาน รอบๆนะครับ ครับสำหรับรถตู้หัวจรวดครับ ขอบคุณครับ